ครู
ตื่นค่ะ ตื่นได้แล้ว บางคนยังไม่ไต่คูอยู่เลยนะคะ ตื่นได้แล้ว10 โมงแล้วนะคะ ต้องกระฉับกระเฉงกว่านี้นะคะ ใครไม่ตื่นแสดงว่าไม่ได้อาบน้ำตอนเช้าใช่ไหม
อาบเด้อ
อาบเด้อ ถ้าอาบเด้อก็ต้องกระฉับกระเฉงมากกว่านี้นะคะทีนี้นะคะ ในวันนี้เป็นส่วนของสระเอะแล้วก็สระแอะใช่ไหมคะ สระเอะนะคะ
ค่ะ
สระแอะคือสระที่เขาเรียกว่าสระประสมนะคะ โดยสระเอะนะคะจะผสมร่วมกันระหว่างสระเอกับสระอะนะคะ สระแอะเป็นการผสมร่วมกันระหว่างสระแอกับสระอะนะคะ ทั้งเอะและก็แอะนะคะ เป็นสระเสียงสั้นนะคะ เป็นสระเสียงสั้น ตัวต่อมาไม้ไต่คูนะคะ ไม้ไต่คูเขียนไว้ตรงไหนของพยัญชนะต้นคะ ทบทวนนะเนี่ย
ข้างบน
ข้างบนของพยัญชนะต้นคะ
ข้างบนพยัญชนะค่ะของพ่ยัญชนะ
ข้างบนของพยัญชนะต้นนะคะ ไม่ใช่เขียนข้างล่าง ถ้าสมมุติมีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ เช่นนะคะ การที่มีพยัญชนะต้นสองตัวมันหมายถึงมีคำควบกล้ำนะคะ ในคำนี้คำว่าแคละนะคะ แคละนะคะ คือคำควบกล้ำมีคอควายกับรอเรือ เขาเรียกว่ามีพยัญชนะต้นสองตัว เด็กๆคิดว่าไม้ไต่คูจะอยู่ตรงคอควายหรือรอเรือ เวลาเขียน ติ๊กตอกติ๊กตอกอยู่ตรงไหน คอควายหรือรอเรือ
รอ
ถูกต้องค่ะ
รอเรือ
เรือ
ไม้ไต่คูจะต้องอยู่ตรงรอเรือนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะเป็นคำควบ จะไม่อยู่ตรงคอควาย ถ้าใครเขียนคำที่เป็นควบกล้ำนะคะ แล้วเอาไม้ไต่คูมาอยู่ตรงพยัญชนะตัวหน้าไม่ถูกนะคะ ต้องให้อยู่ตรงพยัญชนะต้นตัวที่สอง ถ้าเป็นคำควบกล้ำนะคะ เด็กๆเก่งมากเลย จำได้นะคะ เดี๋ยวก่อนไป ทีนี้ไปหน้าต่อไปนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ เราจะมาฝึกอ่านคำที่ผสมกับสระเอะกับสระแอะนะคะ ทีนี้เด็กๆดูช่อง เด็กๆดูช่องนะคะ ช่องที่
ค่ะหน้าจอมันไม่เปลี่ยนค่ะ
หนึ่ง
หน้าจอมันไม่ขึ้นค่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ มันค้างค่ะมันค้าง
ค่ะ
เปลี่ยนหรือยังคะ ไปยัง
ค่ะ
เดี๋ยวนะครูนี่ขอเชื่อม
ครับ ขอบค้างอยู่จังเลย
แล้ว ขอเชื่อมก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาหน้านี้ก่อนแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
จริง
อะไร
จริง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 
นะคะ เดี๋ยวเอาใหม่นะคะ ทีนี้ครูนี้จะไม่ขยายจอใหญ่แล้วนะคะ เพราะว่า ถ้าขยายแล้วมักจะค้างนะคะ เอาใหม่นะคะ เริ่มใหม่แป๊บนึง ทีนี้มานะคะ ไปหน้าต่อไป ทีนี้มาเรามาดูหน้านี้นะคะทีนี้ให้เด็กๆดูในส่วนของตรงนี้ ในส่วนของสีเขียวก่อนนะคะ ในส่วนของตัวหนังสือที่เป็นสีเขียวนะคะ ในฝั่งซ้ายมือนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า พยัญชนะต้น ในแถวที่2นะคะก็คือสระเอ แถวที่3คือสระแอะ นะคะ
แอะ
ทีนี้เราจะมาฝึกอ่านพร้อมๆกันนะคะ เวลาอ่านให้อ่านที่พยัญชนะต้นก่อน สระแล้วก็คำ พยัญชนะต้น สระแล้วก็คำ นะคะฟังตัวอย่างครูนี้อ่านให้ฟังก่อนนะคะกอเอเกะ ตอแอะแกะ ตอเอเต ตอแอะแตะ ปอเอเปะ ปอแอะแปะ ทีนี้เด็กอ่านพร้อมกันค่ะครูนี้จะชี้ให้
กอ กอ
เอเจ
อเอเก
ก
อ
แอ
เอ แอ
ต
อ
เอ
เอเต
ต
อ
แต
แอเต อ เอเป ปอ แป
ทีนี้รู้วิธีอ่านแล้วนะคะ ทีนี้จะให้อ่านทีละคนนะคะ จะให้อ่านทีละคน ทีนี้เด็กๆมาในช่องของที่เป็นสีส้มนะคะ สีส้มข้างบนนะคะ เมาส์ไม่นิ่งเลยสีส้มข้างบนเหมือนเดิมนะคะคอเอะเคคอแอะแคะ นอเอะเนะนอแอะแนะ ลอเอะเละลอแอะและ ทีนี้อ่านทีละคนนะคะเลิศวัดครับ อ่านก่อนเพื่อนเลย นาวาพร้อมไหมคะ พร้อมครับคอควาย
คอเอเค คอแอะแคะ นอแอะแนะ
นอเอะเนะ
นอเอเน นอแอะแนะ ลอ นอแอะและ
โอเคค่ะ เยี่ยมมากนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ มาดูในส่วนของคำที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินนะคะ นี่เดี๋ยวคุณขยับ ทีนี้คนอ่านต่อไปประกรณ์เกียรติครับ ทีนี้ฝึกออกเสียงเองเลย ขอเอกเค ฟอร์มได้ยินเสียงคุณครูไหมครับ ฟอร์มได้ยินไหม
ได้
เริ่มเลย คำที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยขอเอเค
ขอ เอ ขอแอะ แคะ ชอ ชอเอ ชอแอะ
ชอเอเช
ชอเอเ
ชอแอะแฉะ
ชอแอะแฉะ
ต่อไปพอเอเพ
หอ เอ
พอแอะแผะ
หอแอะ
ทีนี้เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวคุณครูนี่จะลบตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปหน้าต่อไปนะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ คุณครูกดเมาส์มันไม่ค่อยไป นี้ต่อไปนะคะ ในหน้านี้จะเป็นในเรื่องของสระเอแล้วก็สระแอะที่มีตัวสะกดนะคะเอาทีนี้ครูนี้ย่อหน้าจอลงมามองเห็นไหมคะ
มองเห็นค่ะ
มองเห็นนะคะ
เห็นค่ะ
เราจะมาดูในส่วนของที่เป็นงองูสะกดนะคะ ฟังครูนี้ก่อนหนึ่งรอบนะคะ เราค่อยฝึกสะกดทีละคนนะคะ ทีนี้
ไหน
ดูนะ
อเอะงอเก
เอาฟังค่ะ ฟังก่อนฟัง มาดูในส่วนของงองูเป็นตัวสะกดนะคะ ฟังนะคะ อันนี้เป็นสระเอะนะกอเอะงอเกง สอเอะงอเสง พอเอะงอเพง ลอเอะงอ เลงนะคะเอาปิยธิดาค่ะอ่าน เอากอไก่ก่อน
เอกงอ เก่ง
กอเอะงอเกง
หอเอกงอเสง พอเอกงอเพ ผอเอกงอ เผง ลอเอกงอเล
ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือพอพานออกเสียงใหม่ค่ะ พอเอะงอเพง
เอะไม่เร็ว
ลูกเขียนสิ
เอาไว้แม่เขียนเอง
อ
โอเคค่ะทีนี้
เพ
มาดูในส่วนของคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ ฟังนะคะตอเอะมอเต็ม ขอเอะมอเข็ม คอเอะมอ เข้ม ลอเอะมอ เล่ม ทีนี้พัสวีพิษค่ะโมเดลค่ะ โมเดลอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
หนูอ่านคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดค่ะ
ตาเอะมาเต็ม ขอ เอะมาเข็ม พอเอะมาเข็ม มอเอะมาเล็ม
ถูกต้องค่ะเยี่ยมมากนะคะ ทีนี้ไปในส่วนของ เดี๋ยวนะคะ
ไม่ได้อ่าน
คำที่มีนอหนูเป็นตัว สะกดนะคะ ฟังคุณครูนี้ก่อนนะคะ ปอเอะนอเป็น ขอเอะนอ เข็น หอเอะนอ เห็น ยอเอะนอ เย็นนะคะ เอาแบงค์ครับแบงค์อ่านในคำนี้
ปอเอะนอเป็ด
เป็น
ปอ
ขอขอ
เป็น ขอเอะนอเข็ม หอเอะ นอเห็น ยอเอะนอ เย็ด
เย็น
เย็น
ทีนี้แถวสุดท้ายนะคะคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกดฟังนะคะดอเอกอ เด็ก ขอเอกอ เข็กชอเอกอ เช็ดลอเอกอ เล็ดนะคะเอาทีนี้โฟกัสอ่านค่ะโฟกัสอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
อ่านคำที่มีดอกอไก่เป็นตัวสะกด
เอ ดอเอกอเด็ก ขอเอกอเขตชอเอก
ชอชอ
อ เขชอเอกอเช็ดลอเอกอเล็ด
โอเคค่ะเยี่ยมมากนะคะเดี๋ยวไปหน้าต่อไปนะคะในหน้านี้นะคะเหมือนเดิมนะคะเป็นคำที่สระเอะมีดอเด็กเป็นตัวสะกดฟังนะคะบอเอะดอเบก ปอเอะดอ เป็ด ขอเอะดอ เข็ดชอเอะดอ เช็ดนะคะในส่วนของ ฝั่งตรงข้ามเหมือนกันเป็นสระเอะที่มีบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะเดี๋ยวคนนี้จะข้ามในส่วนตรงนี้ไปนะคะทีนี้มาดู นะคะ สระแอะนะคะสระแอะเปลี่ยนรูปฟังดีๆนะคะสระแอะมีตัวสะกดเปลี่ยนรูปอะเป็นไม้ไต่
ใช้
คูนะคะตัวอย่างนะคะขอแอะ งอ แข็ง เปลี่ยนรูปยังไงเด็กๆดูนะอันนี้สระแอะใช่ไหมคะและมีงองูเป็นตัวสะกดเขาบอกว่าถ้าสระแอะมีตัวสะกด จะเปลี่ยนรูปจากสระอะตัวนี้ ไปเป็นไม้ไต่ คู งงไหมคะ งงไหม ไม่งง
งงครับ
นะคะทั้งสระแอะแล้วก็สระเอะนะคะเมื่อมีตัวสะกดมาอยู่ด้านหลังนะคะรูปของสระอะจะหายไปเปลี่ยนไปเป็นไม้ไต่ คู นะคะไม้ไต่คูเราเรียนมาแล้วอันนี้เหมือนเป็นการทบทวนนะคะในป.1 เทอมที่2เราก็ได้เรียนในเรื่องนี้นะคะอ่ะทีนี้มา หน้าต่อไปนะคะ อันนี้เป็นการอ่านแบบสะกดคำคล้ายๆกับที่เราอ่านมาเมื่อสักครู่นะคะ นี้เป็นพยัญชนะคำว่าเด็กนะคะ พยัญชนะ ดอ สระ เอ ตัวสะกด กอ สะกดว่า ดอเอกออ่านว่า เด็กอ่ะทีนี้เด็กๆพร้อมกันค่ะ 1 2 3ค่ะ เปิดไมค์อ่าน
พยัญชนะ
พยัญช นะดอ
ชนะดอ
สระ
สา
สระเอ
เอ
ตัวสะกดกอ
ตัว สะก
กดกา
ดกอไก่
สะกด
สะกดว่า
ว่า กอเอ
กอ เอ
อา
เด็ก
กอ
ว่
อ่านว่า
อ่านว่
า
เด็ก
าเด็กนะคะ ทีนี้ให้อ่านเอง คำนี้อ่านว่าอะไรคะ
เก่ง
เก็บ
เด็ก สะกดเอง พยัญชนะ
พยัญชนะกอ
ชนะกอ ส
พยัญชนะกอ
ระ เอ
สระเอ
เ
สะ
ตัว
อ
กดกอ
สะกด
สะกดบา
สะกดว่า กอ
สะ
สะ
กดว่ากอ
เอก กอ
เอ
ก
บ
เอ
เ
อเก
ก
อบ
อ่านว่าเก
อ่านว่าเก่ง
อ่านว่าเก็บ
เยี่ยมมากนะคะ ทีนี้
ค่ะ
ลืมนะคะ ไปหน้าต่อไปนะคะทีนี้อ่านเองเหมือนเดิมคำนี้อ่านว่า
เฮ
เห็ด
เห็ด นะคะพร้อมกันค่ะ
เจ็ด พยัญชนะหอ
พยัญชนะหอ
สระเอ
สระเอตัวสะกดก
สระ เอ สะก
กด
อ
สะกด
สะกดว่า
กดว่า
หอ
หอ
เอ
เอ
อ เฮ
ดอ
อ่านว่า
อ่านว่า
เฮ
เห็ด
ค่ะ
อ่านว่าเห็ดนะคะ ทีนี้คำนี้อ่านว่าอะไรคะ เกล็ด
เกต
ออกเสียงค่ะ เกล็ด เกล็ด เกล็ดอะไรคะ เกล็ดปลานะคะ เกล็ดในที่นี้เป็นแผ่นนะคะ ที่วางซ้อนเรียงกันอยู่ ทีนี้ฟังนะ อันนี้เป็นคำควบกล้ำนะคะ เวลาอ่านต้องอ่านว่าพยัญชนะกลอ สระเอ ตัวสะกด ดอ สะกดว่า กลอเอดอ
เอก
อ่านว่า
อ่านว่าเก
เกล็ด ทีนี้ ออกัสค่ะ อ่านให้เพื่อนฟังค่ะ
เกตพยัญชนะกลอสระเอ ตัวสะกดกอสะกดว่ากลอเกดกอเกตอ่านว่าเกต
ทีนี้ต่อไปจูเนียร์ค่ะ จูเนียร์ได้ยินไหมคะ จูเนียร์ออกแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวคุณนี้ลบตรงนี้ก่อนเราจะไปหน้าต่อไปนะคะในบทนี้นะคะในหน้านี้จะเป็นเหมือนกับการทบทวนความรู้เดิมนะคะที่พวกเราได้เรียนมาแล้วนะคะ คำต่อไปหน้าต่อไปนะคะคำนี้นะคะขอหนึ่งคนนะคะใครจะเป็นคนสะกดให้เพื่อนฟัง คำนี้อ่านว่า
เหล็ก
เหล็กนะคะ
เหล็กค่ะ
ขอหนึ่งคนสะกดให้เพื่อนฟังค่ะ
เด็กหญิงปีริดาคณพรหมค่ะ
ปิยธิดาค่ะอ่านเลยค่ะ
พยัญชนะ หอรอสระเอตัวสะกดกอ สะกดว่าหอรอเอกอ อ่านว่าเหล็ก
เยี่ยมมากค่ะเก่งมากค่ะทีนี้คำต่อไปนะคะคำข้างล่างคำนี้อ่านว่าอะไรคะขอแอ
แข็งค่ะ
แข็ง ใครจะเป็นคนอ่านให้เพื่อนฟัง
ผู้ที่พัดโคตะ
เด็กหญิงพัชรีที่สัมพันธ์ค่ะ
ผู้ที่พัดโคตะค่ะพูดก่อนเก่งมากเลย เริ่มค่ะ พยัญชนะ
พยัญชนะขอสระแอะตัวสะกดงอ สะกดว่าขอแอะงอ อ่านว่าแข็ง
เยี่ยมมากนะคะเดี๋ยวนะเมาส์คุณนี้หายนะคะทีนี้นะเรามาฝึกอ่านนะคะเรามาฝึกอ่านพร้อมกันนะคะ เรามาฝึกอ่านพร้อมกัน คำที่หนึ่งทีนี้เราจะอ่านเองอ่านว่า เตะต่อไป
แต่
ต่อไป
เละ
ต่อไป
และ
ต่อไป
เกะ
ต่อไป
แกะ
แกะ ทีนี้เป็นคำพยัญชนะเป็นคำที่มีพยางค์เดียวต่อไปเป็นคำที่มีสองพยางค์คำที่หนึ่งค่ะ
อีกเล็ก
เดี๋ยวค่ะใครทำเสียงอะไรคะ ใครขับรถ ไม่เอาค่ะ เราเบบีเกินไปถ้าจะทำแบบนี้นะคะตอนนี้เราเรียนนะคะไม่ขับรถค่ะ พร้อมกันค่ะ สีส้มค่ะ
เด็กเล็ก
ต่อไปค่ะ
เก็บเห็ด
ต่อไปค่ะ
เห็ด เพชรเล็บ
เล็บ
ต่อไปค่ะ
เล็บ
เห็นเป็ด
เห็ด
ต่อไปค่ะ
น้ำแข็ง
ต่อไปค่ะ
ไม่
แข็ง
แข็งแรง
แข็งแรง
ต่อไปค่ะ
เข้มแข็งเข้มแข็ง
เข้ม แข็งแข็ง
เข้มแข็งต่อไปค่ะ
ดินแข็ง
แข็ง
โอเคค่ะนะคะฟังนะอันนี้เป็นคำที่มีทั้งสระเอะแล้วก็สระแอะนะคะเขานำมาเขียนนะคะใกล้กันเปรียบเทียบให้เราเห็นว่า สระเอะกับสระแอะนะคะต่างกันอย่างไรนะคะต่อเต่าเหมือนกันมีสระอาข้างหลังเหมือนกันแต่สีฟ้าจะเป็นสระเอตัวสีเหลืองจะเป็นสระแอ เมื่ออ่านออกเสียงจึงทำให้เสียงไม่เหมือนกันทีนี้ฟังนะคะคุณครูนี้ฝากการบ้านนะคะในวันศุกร์ไปฝึกมา ใครไม่ฝึกนะคะไม่ได้นะในวันศุกร์นะคะคุณครูนี้จะสอบเขียนคำที่อยู่ในหน้านี้ ใช่ไหมนะคะคำที่อยู่ในหน้านี้อยู่ในหนังสือเรียนของเราหน้าไหนใครจะเห็นก่อนเพื่อน
114ค่ะ
114ไปฝึกเขียนมานะคะไปฝึกเขียนมาในวันศุกร์นะคะให้เด็กๆเตรียมสมุดภาษาไทยมาด้วยนะคะคุณครูนี้จะสอบเขียนในหน้านี้ทั้งหมด10คำ นะคะเป็นการเก็บคะแนนท้ายบทนะอ่ะทีนี้กลับมานะคะทบทวนอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะให้ทำงาน
หน้า 100
ฟังนะคะในวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรคะ
เรื่องสระเอะกับสระแอะค่ะ
สระ แอะค่ะ
เรื่องสระเอะกับสระแอะนะคะเอะกับแอะเป็นสระเสียงสั้นหรือยาว
สั้นค่ะ
เสียงสั้น
เป็นสระเสียงสั้นถูกต้องเมื่อสระเอะกับสระแอะมีตัวสะกดอะไรหายไป
สระอะ
สระอาจะหาย
ค่ะ
สระอะสระอะแปลงร่างไปเป็นอะไรคะ
ไปค่ะ ไม้แต่
ไม้ไต่คู
ค่ะ
โอเคค่ะเยี่ยมมากพอเด็กๆรู้แล้วนะคะให้เอาแบบฝึกหัดขึ้นมา
ค่ะ
อาจจะ